วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับโครงการที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของภาพยนตร์และซีรีส์ไทย
คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์
ไปตลอด
ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันนำโดยมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลค่ะ
อย่างที่ทราบๆกันอยู่แล้วนะครับว่าความรู้เนี่ยมันเป็น
ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังจับมือกับเครือข่ายทั้งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยและสมาคมนักเขียนบทโทรทัศน์นะคะ
พื้นฐานสำคัญ ของการพัฒนาอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เรามาดูกราฟกันนะครับว่า นี่คือการเติบโตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในปี ในห้าปีที่ผ่านมา การแสดงเนี่ยต้องปรับปรุงนะลูกดังนั้น
เปิดตัวกิจกรรมงานนโยบาย One Family One Soft Power
จากนี้นะฮะเราก็จะ
เป้าหมายใหญ่ใจความเลยก็คือเพื่อสร้างแรงงานทักษะสูงค่ะนำไปสู่การเพิ่มโอกาส
ทำการบังคับผู้กำกับในสมาคมเนาะแต่ว่า
สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทย
สมาคมผู้กำกับ
ผ่านการพัฒนาทักษะด้านการผลิตสื่อภาพยนตร์นะคะ
ถามขึ้นมาร่วมพูดคุยด้วยนะครับแน่นอนต้อนรับพี่นุชชีด้วย
โดยหลักสูตรค่ะเพิ่มทักษะเนี่ยก็มีอย่างเช่น
เรื่อยๆนะ
เรียกกันเอง
หลักสูตรต้นแบบวิชาการกำกับการแสดงเบื้องต้น
สวัสดีครับคุณนุชชี
สวัสดีครับ
หลักสูตรต้นแบบการวิชาสื่อสารวิสัยทัศน์เบื้องต้น
ว่าตอนไปเรียน ว่าครับผมพี่เดี๋ยวก็ทำทำเพลงด้วยนะครับแล้วก็ทำ
หลักสูตรต้นแบบวิชาการ breakdown และจัดตารางการถ่ายทำการกำกับการแสดงเบื้องต้น
ภาพยนตร์ด้วยทราบ
นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมค่ายของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอื่นๆอีกมากนะคะ
ซีรีส์ไทยครับ
ใครชอบใครรักอยากจะเพิ่มเติมทักษะสายงานนี้บอกเลยว่าฟรีค่ะ
เป้าหมายของเราก็คือให้ มีเนื้อหาที่ดี
ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดการเปิดรับสมัครได้นะคะ
ภาพแรกก่อนนะครับผม
ซึ่งจะมีข้อมูลผ่านทางเพจต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทักก้า Thailand Creative Culture Agency Faculty of Communication Art นะคะ
เดิมเก้าพันเก้านะครับ
จุฬาลงกรณ์ University สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
สวยๆเลยนะครับ
สมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ และสตูดิโอคำม่วนค่ะ
ก็วันนี้เราได้ทราบถึงโครงการที่น่าตื่นเต้น